สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองจะมาทำเมนู แกงเขียวหวานไก่นะคะ
เรามาดูวัตถุดิบ
ส่วน วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ อะไรคะ
มะเขือค่ะ
มะเขือค่ะแล้วก็
อันนี้มะเขือเปราะเรามาจากบ้านลุงดานะคะ
ใช่ค่ะลุงดาเอามาให้นะคะจาก
ใช่จากจังหวัดชัยนาทเหมือนเดิม
ใช่เลยค่ะ
ต่อไปก็เป็นเนื้อไก่กับเนื้อหมูนะคะป๊าป๊าอยากกินเนื้อหมูด้วยแม่รสเลยใส่2 อย่างเลยนะคะ
เนื้อไก่ค่ะ ใช่ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากกินแบบพวกตีนไก่นะคะ ก็เอามา
ใส่ได
ใส่ในเม้นูนี้ได้
ใช่ค่ะ
เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ
ไม่ใส่ค่ะ ต่อไปก็เป็นพริกแกงนะคะ แม่รสใช้พริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดปนนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มสีสัน ต่อไปก็พริกนะคะ
ค่ะพริกค่ะ
พริกเม็ดใหญ่สีแดงนะ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ
แล้วก็
แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อเพิ่มความหวาน แล้วก็จะมีกะทินะคะ1กล่อง ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือใบโหระพานะคะ
คือใบ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยใช่ไหมคะน้องตอง
ใช่แล้วค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะ
ใช่
แล้วก็
อันนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟใช่ไหมคะ
เปิดแล้วค่ะแต่ว่ากระทะยังไม่ร้อน
อ้าวเหรอ
แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดกับพริกแกงเขียวหวานเข้าไปนะคะ
ใช่ พอผสมในลูกตรงนี้ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ เราก็จะผัดแกงเขียวหวานนะคะ ให้หอมก่อนเลยนะคะ
หอม
ตอนนี้แม่เราใส่ไฟแรงเบาไฟหน่อยนะคะ ระวังกระเด็นนะคะน้องตอง
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูเนื้อไก่ลงไปค่ะ เราก็จะผัดเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ
ทุกคน
กลิ่นฟลุ้งเลยค่ะ เขาบอกว่าจะอร่อยต้องจาม <coughs> โอเคค่ะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ถ้าจามแสดงว่าอร่อยแน่ๆค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูให้ไก่สุกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ โอเค ใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ นี่เราก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ นะคะ ก็ใส่มะเขือเลย ใส่มะเขือนะคะ แล้วก็คนลงไป นะคะ รอให้มันเดือดอีกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงมาจากสวนลุงดานะคะ ใส่พริกเลยค่ะ ก็คนนะคะ เดี๋ยวแม่รสใส่ใบโหระพาเลยนะคะ เลย แล้วก็คนเล็ก เดี๋ยวแม่รสก็จะคนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ เมนูนี้น้องใบตองไม่ได้ชิมนะคะ เพราะว่าเผ็ดนะ เดี๋ยวจะให้พี่ใบเตยมาชิมให้ดูนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็น่ากินเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปกินกับขนมจีนนะคะ แม่รสทำตอนกลางคืนนะคะ แสงมันอาจจะไม่ค่อยพอนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกินกันดูค่ะ
เพื่อนๆคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาต้มขนมจีนกันเลยนะคะ
ขนมจีนกินกับแกงเขียวหวานไก่ที่เราทำเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นขนมจีนอบแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาต้มกันนะคะ
ขั้นตอนแรกก็ทำยังไงคะ
ก็เอาน้ำสะอาดนะคะมา ต้มนะคะไว้ใน
กระทะให้น้ำเดือดใช่ไหมคะ
กระทะ ของเพื่อนๆ ใช่ค่ะให้น้ำเดือดนะคะแล้วก็
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน นี่นะคะน้ำนะคะก็ เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ เส้นของเรายี่ห้อนี้นะ
ค่ะ
แม่เราก็ตัดเลย แล้วก็เอาออกเลยนะคะ
ตักถุง
ใส่ลงไป
ค่ะ
โอเคเราก็จะต้มนะคะ
ค่ะเลย ค่ะ
ต้มให้เดือดเลยค่ะ
ค่ะ นี่เห็นไหม
แล้วเราจะปิดฝาไว้สัก5นาทีนะคะทุกคน
ค่ะ ตอนนี้นะคะขนมจีนเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ
ตักขึ้น
ตักขึ้นนะคะไปล้างน้ำนะคะ
มาตักขึ้นกันนะคะ
เราจะ เปลี่ยนไปใส่ในกะละมังสีเขียวของเรานะคะ
น้ำเย็น ใช่ค่ะใส่น้ำเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำให้สะอาดให้แบบเศษแป้งที่ติดจากขนมจีนนะคะหลุดออกให้หมดเลยค่ะแล้วเราก็จะมาทำเป็นจับๆกินกับแกงเขียวหวานนะคะ
น้ำเย็น ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคำๆอะค่ะไม่ใช่เป็นคำค่ะเป็นจับที่เขาขายอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้แม่รถเอาไปล้างน้ำนะคะ
ค่ะ
หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นจับๆนะก็คือ
จับ
เป็นจับเป็นแบบ
เป็นม้วนๆน่ะเหรอ
เป็น เป็นม้วนๆนะคะ
น้องใบตองตอนแรกที่น้องใบตองพูดว่าตอนแรกที่มามีพูดว่าจับจับน้องใบตองยังงงเลยว่าจับจับนี่มันคืออะไรคะ
เนี่ยค่ะเป็นแบบเป็นเนี่ยเราหยิบกินง่ายๆอะค่ะ
จับจับนะน้องใบตองเข้าใจแล้ว
งั้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
จับจับก็จะเป็นแบบเหมือนก้อนๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน
เป็นก้อนขนมจีนนะคะ
ใช่ทุกคนเป็นก้อนๆแบบนี้
ห่อหนึ่งมันก็ได้ไม่เยอะนะคะทุกคน
ใช่ตอนแรกอะค่ะเราดูแบบ มันเยอะมากเลยนะในถุงอะค่ะทุกคน
ใช่
แต่ว่าแบบมาแบบ ม้วนๆเป็นจับๆแบบนี้ทุกคน มันดูน้อยอะมันดูน้อยเนาะ
ใช่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า
ใช่เพราะเรากินกัน
พี่เตยไม่กินแล้วเหลือป๊าป๊ากับแม่รถแล้วก็ใบตอง
เหลือป๊าป๊ากับแม่โรแล้วก็น้องใบตองนั่นเองค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือขนมจีนที่ใบตองต้มมาเนาะ นี่นะคะ แล้วก็แกงเขียวหวานอันนี้เพิ่งจะเสร็จใหม่ๆ ดูดิ เนื้อเน้นๆ ปกติเราซื้อก็จะไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่มีแต่มะเขือใช่ไหมคะ
ใช่
มาทำเองก็หมูเยอะหน่อยไก่เยอะหน่อยร้อนนะคะ
ลองชิม ลองชิมแค่แกงเขียวหวานก่อนนะ รสชาติแบบเข้มข้นมาก แบบว่ามันกะทิเข้มข้นกะทิ เนี่ยค่ะกินกับขนมจีน ก็จะเป็น ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ รสชาติมันจะ รสชาติไม่จัดมาก ก็คือ เนี่ยกินได้แบบ เรื่อยๆ แล้วก็มันคือของเราอะทำเองใช่ไหมคะ มันก็จะใส่กะทิได้เยอะ เนี่ย
มีความมันใช่ไหมพี่เตย เมนูนี้พี่น้องใบตองเปิดคลิปแล้วน้องใบตองไปไหนแล้วคะพี่เตย
ลองกินไม่ได้ค่ะ
เผ็ดนะคะ ก็เลยให้พี่ใบเตยมาชิมแทนนะคะ นี่น้องตองกินไม่ได้นะคะ เพราะแกงเขียวหวานเผ็ดเนาะพี่ใบเตยชิมแทนแต่น้องใบ
แกงเขียวหวานเหรอ
แกงเขียวหวานไก่ไงคะที่ทำเมื่อกี้ไงคะ
อ๋อ น้องใบตองเคยกิน
ลองกินได้ไหมคะลองกินไหมคะ
ได้ค่ะน้องใบตองเคยกินที่โรงเรียนของน้องใบตอง
ลองชิมกับ
ใช่
นะคะ
ขนมจีนมั้ย
พี่เตยเอาน้ำนิดเดียวน้ำอย่างเดียวนิดเดียวลง
หนูเคยกินกับข้าว
เรากินกับข้าว
หนูไม่เคยกินกับขนมจีน
ลองดูนะคะว่าน้องจะเผ็ดไหมร้อนไหมคะพี่เตย เคี้ยวก่อนค่ะเคี้ยวก่อน เผ็ดไหมคะเผ็ดก็บอกว่าเผ็ดเลยนะคะ
มันอร่อยอะค่ะมันรสชาติเดียวกับโรงเรียนน้ำตองแต่ว่ามันเผ็ดไปเกิน
ใช่ไหมคะเผ็ดไปนะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะ
ค่ะเพื่อนๆนะคะ สามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะ แกงเขียวหวานทำได้ไม่ยากที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เผ็ด
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะ
บ๊ายบาย